กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านพี่น้องจ๋า อะไร บอเนี่ยในเฮือน ถุงมันไงนะ พอไปถุงนึงแล้วก็มันเหลือถุงนึงอยู่นะ สงสัย ว่างอยู่หมองนั้นเนี่ยก็ ไข่ต้มจ้าตอนเช้าวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด เมื่อวานก็ เอ่อไปขอนแก่นมา ครบหนึ่งเดือนพอดีนะคะผ่าตัดกระเพาะมา ก็คุณหมอนัดไปตรวจเมื่อวานตรวจประมาณหกหลอดเลือด <laughs> หกหลอด เมื่อวานก็ไปขอนแก่นฝนก็ตกดีดีพี่น้อง ก็ไปเจาะเลือดเจาะโอ้เจาะเลือด ประมาณเจาะเลือดรอบนี้เจาะ ดูวิตามินนะคะ วิตามินในเลือดว่า ขาดตัวใดบ่ ก็ไม่ขาดนะคะ สิ่งที่ขาดคือโปรตีน <laughs> คุณหมอบอกให้พยายามกินโปรตีนให้มันถึงให้มันเยอะๆ ข้อยก็สิมากินโปรตีนเด้อเดี๋ยวคุณหมอ โปรตีนจาก ไข่นี่ล่ะไข่ปลาไก่ เป็นทั่วไป สำหรับเอ่ออัปเดตน้ำหนัก เอออันนี้เป็นโปรตีนแบบใสอันนี้มาเสริมนะคะอันนี้ของแป้ง กินง่ายอยู่ของผิงเนี่ยกินยากของผิงมันจะเป็นโปรตีนจากอะไรนะ จากพืชป่ะอันนี้โปรตีนจากอย่างนี้ พืชด้วยกันแต่ว่าแบบใสกินง่ายอร่อยด้วย ถั่วลันเตา ลูกค้ามา ไข่ไข่
เอาผัดพริกแกงเนื้อเปื่อยธรรมดา ผัดพริกแกงเนื้อเปื่อย
เนื้อบ่ทันเปื่อยอ่ะ
เอาเนื้อไปท่านเปื่อยเลย
เอา ลูกค้าเข้ามาเด้อ จ้า
ผิงผิง
จ้า
อ่า ห้าโมงครึ่งเอาเกาเหลาเนื้อน้ำตกมาส่งแม่ในเด้ออยู่เฮือนเด้อ
จ้าจ้าหาโมงครึ่งเนาะเกาเหลาเนื้อน้ำตกเนื้อเปื่อย
ถุง
เกาเหลาเนื้อเปื่อยน้ำตกถุงหนึ่งเนาะส่งบ้านเนาะแม่เนาะ
จ้า สองจ้าสอง
เอาสองบ่จ้าได้เลย
สองถุงโอเค
โอเคโอเคจ้าจ้า จ้า เออบ้านแม่เตา กินไข่ต่อ ถ้าเป็นแบบกะเพรากะเพรานี่คือ ยาย่าผัดนะฮะ ตอนเช้าผิงกินไข่ฟองนึงแต่ว่าทุกวันนี้ก็หมดอยู่นะฟองเดียวเนี่ยเมื่อก่อนไม่หมด เบิร์ดแท้แน่นอน มันกินง่ายสะดวกนะฮะ จริงๆคุณหมอเขาบอกว่าให้ กินโปรตีน หนึ่งมื้อเนี่ย หกช้อน โต๊ะ ปริมาณถ้ากะเป็นปริมาณก็หกช้อนโต๊ะ ต่อหนึ่งมื้อ
ครับ ที่กำปลา
ตอนต่อมื้อหนึ่งเลยพี่น้อง
พิเศษไข่ดาวห้าสิบ
อันนี้ก็ได้ อืมข้างในยังหนุ่มๆเลย ชอบ แล้วก็อยากให้เคี้ยวนานๆ ถ้ามันถ้ามันนุ่มอย่างเงี้ยมันกินง่าย อืม อร่อย ไปเมื่อวานแล้วก็หมอ นัดอีกที เดือนครึ่ง ห้ากันยาไปอีกรอบหนึ่ง สำหรับคุณหมอท่านนี้นะคะคุณหมอท่านอื่นก็ ก็เป็นนัดอื่น น้ำหนักชั่งเมื่อวานแล้วก็ไปวัดมวลร่างกาย เหลืออยู่ ตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด กิโล ก็หนึ่งเดือนก็ลงประมาณสักสิบโลนะครับคุณหมอก็บอกว่าลงตามเกณฑ์อยู่ แล้วก็สิ่งที่หายไปก็คือไขมันสิ่งที่เพิ่มมาคือกล้ามเนื้อตามเกณฑ์ก็โอเคนะคะเขาก็บอกว่าให้ลดประมาณนี้แหละ อืมทีนี้แต่ ผิงยังกินโปรตีนไม่ถึง เขาก็ถามว่ามีผมร่วงไหมผิงก็บอกว่ามีนั่นแหละคืออ่าโปรตีนยังไม่ถึง เขาอยากให้เพิ่มโปรตีน อืม ถ้าสมมติว่าเรากินเรากินโปรตีนหกช้อนต่อมื้อไม่ได้เรากินไม่ได้อยู่แล้ว ก็เป็นก็แบ่งย่อยเป็น อ่าเป็นหกมื้อเป็นเก้ามื้อก็ได้เช้าอาจจะเป็นเช้าสายเที่ยงบ่ายเย็นแล้วก็ดึก ผุนเด้ไม่หอดดึก อืมอร่อย
กันว่า
อืม
ลุงรถเออใช่นะ
นุ่ม
เริ่มแล้วเนี่ย
อร่อยไข่แดง ถ้าเป็นอย่างเงี้ยนุ่มมันจะกินง่าย
อยู่บ้านอาจารย์ตลอด
อืม คุณหมอก็บอกว่าตามเกณฑ์อยู่ ก็โอเคนะคะ
เอาก๋วยจั๊บสองถุง ใส่พริกเผาทั้งสองเลยจ้ะ
อืมเราก็ปล่อยให้ลูกน้องทำ <laughs> เขาอยากให้เราเคี้ยวแบบละเอียดเพราะว่าเพราะว่าคุณหมอถามว่า ไข่หนึ่งฟองเนี่ยใช้เวลากินกี่นาที คอยบอกคุณหมอไปว่าประมาณเจ็ดแปดนาที <laughs> บ่ได้แค่หานาทีก็ว่าล่ะ สาม แล้วก็ ไม่อยากให้กินน้ำแบบ ก่อนที่จะกินข้าวอ่ะ อยากให้กินน้ำก่อนที่จะกินข้าวประมาณสามสิบนาทีขึ้นไป อืมไข่แดงอร่อยมาก นุ่ม เลียๆเอามันนุ่ม
เอาแบบตุ่มบนกูบิ้วจะกินไง
นี่เด้อันนี้ก็แซ่บอยู่
อ่อนกูหันได้หน่อยนะ
อืมเพราะว่า
เอาแบบออนเส้น
ถ้าถ้ามันแข็งมันมันเคี้ยวยาก <coughs> มันกลืนยากแล้วมันจุก เหมือนเหมือนเมื่อคืนกินเอ่อ กลับมาจากเมื่อวานไปโรงพยาบาลใช่ไหม ก็กินหมูปิ้งไปตอนเช้าก็กินง่ายๆแบบนี้ ระหว่างวันก็ไม่ได้กินอะไรกินแต่น้ำจิบน้ำนิดหน่อยกลับมาถึงบ้านก็หิวข้าวด้วย กินพะแนงพี่น้อง สงสัยกินเร็วหรือเปล่าหรืออะไรก็ไม่รู้นะคะออกหมดเลย สงสัยกินเร็ว อืม กินเร็วกินหลาย นั่นก็สีแขนจะรออยู่วางอก ต้มแบบนี้ นุ่มกินง่าย อืมอร่อย กินนี้เข้าไปก็ ยังไม่กินน้ำนะคะ
บอสบอกเขาอยู่
เพราะว่ามันจุกแล้ว
แต่ตาที่โอ้มันจริงนะ
นัวในปากมาก ไม่ได้ใส่ซอสนะคะเพราะว่า ขี้เกียจ <laughs> อร่อย ไปแล้ว เดี๋ยวจะมาอัปเดต อีกนะคะ บ๊ายบายสวัสดีจ้า